เรียกว่าเป็นแม่ลูกคู่ทรหดนะคะสำหรับเนตรกับมนมีนาจากละครสายรักสายเลือด นอกจากแฟนๆจะได้เห็นการช่วยกันฝ่าฟันอันตรายแล้ว ก็ยังได้เห็นความรักที่แม่ลูกคู่นี้มีให้ต่อกันด้วย เรื่องนี้ต้องขยี้เต๋าสโรชา เรื่องการเข้าถึงความเป็นแม่ลูกกับจีน่า ซึ่งพี่เต๋าบอกว่า ไม่ยากเลยค่ะ
สโลอะไม่เคยเป็นแม่เนาะแล้วก็จะแบบยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
เล่นแสดงความเป็นแม่ได้มาหลายต่อหลายเรื่อง
ความแม่ ก็แบบว่าอ๋อพอมันกระโดดมาเป็นตัวละครแล้วมันก็จะได้อะไรเงี้ยค่ะตอนแรกแบบเอ๊ะได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยแบบน้องเป็นคนที่แบบ จิตใจอ่อนไหวได้ง่ายแล้วก็สื่ออารมณ์ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรก็ปรึกษากันมันก็เลยมีความแบบเชื่อใจกันพอเชื่อใจกันก็จับมือกันแน่นๆแล้วก็แบบโอ้ถ้าความเป็นแม่ลูกแข็งแรงนะเราจะเล่นกันได้สบายมากเลยก็สานสัมพันธ์ตรงนี้นิดเดียวเองค่ะแล้วมันก็ได้แล้วมันก็แบบ ความห่วงใยความอะไรมันมาหมด
ในกองทำยังไงบ้างคะเชื่อมสัมพันธ์กัน
ก็จะเมาท์มอย <chuckles> ใช่ค่ะ แรงใช้เยอะมากโดยเฉพาะ จีน่าค่ะต้องใช้แรงเยอะจริงๆก็บำรุงบำใจนางแบบว่าบำรุงอะไรได้นางก็บำรุงให้กำลังใจกินขนมไหมอะไรนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องให้นางเก็บแรงไว้ให้แบบสุดๆเพราะนางใช้แบบเล่นหมดจิตหมดใจจริงๆค่ะ แล้วตอนถ่ายเนาะมันก็สนุกอะมันก็สะง้อสะแงกันน่ะ <chuckles> ไอ้ลูกก็จะไม่ไหวแม่ก็ไม่ค่อยมีแรงอะไรอยู่แล้วด้วยก็พากันหนีหัวซุกหัวซุนเดี๋ยวขึ้นรถตู้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ลงถนนกลิ้งเกือกอะไรกันเงี้ยแล้วตัดภาพไปเป็นสโลกับจีน่า <chuckles> สองคนซึ่งแบบพยุงกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ลูกช่วยแม่ด้วยนะ <chuckles> อย่างเงี้ยก็คือแบบอดทนมาก
ทั้งดราม่าทั้งแอคชั่นนะคะ
ใช่ค่ะแบบแรงก็ไม่ค่อยจะมีกันแต่ก็สู้กันสุดใจแบบแม่หนูเองอะไรอย่างเงี้ยลูกไหวหรือเปล่า <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าแต่มันทำให้แบบความสัมพันธ์ของแม่ลูกอะค่ะมันก็แบบมองหน้ากัน ก็เข้าใจมาแล้วเลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รักแม่เขาเราก็รักเขาเส้นเรื่องนี้ของสโลก็น่าจะเป็นเรื่องความเป็นแม่
แม่ในจอประคับประคองกันไปนะคะแม่เนตร แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะแม่หน้าจอแม่ของมนมีนา แฟนคลับของสาวจีน่าเขามีเพียบ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง